ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมครับ อันนี้เป็นด่านท่าเรือครับที่จังหวัดนครพนมครับ อันนี้จะเป็นตารางเดินเรือครับตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งไปจนฮอด หกโมงแลงตั๋วเรือคนละหกสิบบาทนะครับนี่คือท่าเรือโดยสาร ระหว่างประเทศจากนครพนมมุ่งหน้าไปสู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือโดยสารนครพนมเมืองท่าแขกครับกำลังจะเดินทางจากนครพนมนี่ไปเที่ยวแขวงคำม่วนครับช่วงนี้คนพากันมาเที่ยวที่เมืองท่าแขกนี่หลายแห่งพี่น้องครับผู้โดยสารนี่เต็มเรือทุกรอบเลยครับพี่น้องค่าเรือโดยสารนี่คนละหกสิบบาทแล้วก็ผมใช้พาสปอร์ตในการเดินทางไปเที่ยวประเทศลาวพี่น้องครับเดี๋ยวเขาลงเรือเลยครับไปเที่ยว บ่อนท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวพี่น้องเรือกำลังออกครับ อากาศร้อนจัดเลยครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาเล่นน้ำนะครับ กินข้าวป่าที่เมืองท่าแขกครับ คนมาเที่ยวหลายๆพี่น้อง ผู้โดยสารเต็มลำเรือเลยครับ บรรยากาศบนเรือโดยสารระหว่างประเทศนครพนมเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ ช่วงนี้คนมาเที่ยวที่ถ้ำเชียงเลียบแล้วก็ชาวฝรั่งหลายๆครับพี่น้อง บรรยากาศครับลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันครับ ไปแล้วครับเรือโดยสารออกจากฝั่งแล้วครับมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองท่าแขกครับไปแล้วครับพี่น้อง ผู้โดยสารเต็มลำเรือเลยครับ เดินทางมาถึงแล้วครับด่านท่าเรือเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับเดี๋ยวเฮาย่างกันไปเฮ็ดเรื่องขอเข้าประเทศลาวครับนี่คือบรรยากาศคนมาเที่ยวครับพี่น้องหลายแห่งครับ ตอนนี้อากาศร้อนจัดเลยครับ ครับตอนนี้ครับเดินทางมาถึงที่ด่านเมืองท่าแขกแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้ก็เห็นเรื่องเข้าประเทศลาวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ค่าใช้จ่ายต่อคนหนึ่งครับพี่น้องคนละ แปดสิบ บาทครับพี่น้องครับค่าเรือ หกสิบ ค่าด่าน แปดสิบ บาทรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อคนในช่วงวันหยุดครับพี่น้องถ้ามาในช่วงวันราชการนี้ค่าด่านจะอยู่ที่คนละ ห้าสิบ บาทครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับเดี๋ยวพาย่างไปร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ครับประมาณสี่ร้อยเมตรครับอยู่ที่แถวซอยด้านข้างของโรงแรมแม่โขงครับพี่น้องครับเดี๋ยวย่างชมบรรยากาศไปนำแล้วก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์เที่ยวเมืองท่าแขกครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนี่อากาศร้อนจัดเลยครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสครับ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆที่ริมโขงเมืองท่าแขกครับ ต้นตาลอยู่ด้านหน้าของเซ็นเตอร์พอยต์หรือว่าตลาดกลางคืนครับเปิดบริการตั้งแต่ห้าโมงแลงเป็นต้นไปครับทุกมื้อครับพี่น้องจะเป็นสตรีทฟู้ด เซ็นเตอร์พอยต์เมืองท่าแขกครับวันนี้ครับพี่น้อง บันไดพญานาคคู่ครับจุดชมวิวและก็จุดเช็คอินชมวิวน้ำโขงงามๆครับพญานาคริมโขงเมืองท่าแขกครับ หอหลักเมืองแขวงคำม่วนครับ อยู่ริมโขงเลยครับมาทำบุญบูชาได้ครับพี่น้อง ร้านขายขันหมากเบงครับเอาไว้บูชานะ มีร้านอาหารลาวพวกเมนู ปิ้งปลาตำบักหุ่งครับอยู่ริมโขงครับกับบรรยากาศที่ชิลๆครับพี่น้องวันนี้นะ นี่ครับพอเราย่างมาฮอดซอยตัวนี้ครับอยู่ถัดจากโรงเรียนแม่โขงนี่จะมีป้ายเช่ารถครับมีไซเช่ารถจักรครับซึ่งเป็นร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เมืองท่าแขกพี่น้องนี่ ตามป้ายนี้เลยครับ แล้วก็เฮาย่างเข้าไปในซอยนี่ประมาณห้าสิบเมตรก็จะฮอดร้านเช่ารถครับ ห่างจากท่าด่านมาที่ร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ประมาณห้านาทีก็ฮอดครับพี่น้องมีไซเช่ารถจักรเมืองท่าแขกครับ ตามป้ายเลยครับอยู่บ่ไกลแล้วก็แล้วก็ตรงข้ามร้านเช่ารถจะมีโรงแรมที่พักส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาพักค้างคืนโรงแรมสุธิดาพี่น้อง นี่ครับนี่คือร้านมอเตอร์ไซค์ที่ผมจะเช่าเลาะเที่ยวที่เมืองท่าแขกครับ มาถึงแล้วครับนี่รถ ใหม่ๆครับมีทั้งรถเวฟรถคลิกครับ นี่เป็นร้านเช่ารถที่เมืองท่าแขกครับ มีไซเช่ารถจักรครับพี่น้องทั้งเวฟทั้งพวกรถเกียร์ออโต้เมติกครับมีบริการทุกอย่างครับแล้วก็รถใหม่กับหมวกกันน็อกกับใหม่ครับพี่น้องร้านนี้นะ นี่เป็นนักท่องเที่ยวจากไทยครับเดินทางมาเที่ยวเมืองท่าแขกครับพี่น้องสบายด
สีบายดี
แม่ค้าไอเช่ารถจักรนี่คิดราคาอย่างไรครับเป็นเหรียญสินะต่อต่อคันต่อรุ่นสินะ
เออ วันละสามร้อยจ้ะวันละสามร้อยบาทจ้ะ
วันละสามร้อยบาทเนาะเงินเก็บอยู่ที่ประมาณแสนห้าอย่างนี้เนาะ
แสนห้าจ้ะ
นี่ครับ
ถ้าไปหลายวัน
แล้ว แล้วไอ ค่ามัดจำยังสิเดครับจ่ายอย่างหรือว่ามัดจำยังสินะ
เอาหนังสือเดินทาง
พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนไทยนะสิเนาะ
พาสปอร์ต ได้ได้
มัดจำเนาะแล้วก็จะมีพวกแผนที่ให้
แผนที่ให้
นักท่องเที่ยวได้ขับเลาะเที่ยวครับว่าจะเป็นเส้นทางท่าแขกรูปหรือว่าคนที่มีเวลาแค่เมื่อเดียวกันมาเส้นจากท่าแขกไปที่ถ้ำเสียงเรียบแล้วก็ต่อด้วยที่ท่าฝรั่งและก็ท่าบ้านทอกซึ่งตอนนี้ครับคนกำลังแห่กันมาเที่ยวในช่วงหน้าร้อนพี่น้องจะเป็นจุดเล่นน้ำบนลกูลกลางป่าธรรมชาติอยู่ห่างจากไอ้จุดที่เขาสำรวจนี่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับพี่น้องรับท่าฝรั่งแล้วก็ท่าบ้านทอกพี่น้องนี่ครับ นี่คือร้านเช่ารถที่เมืองท่าแขกครับอยู่ห่างจากด่านท่าเรือนี่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรครับย่างมาตามริมโขงตาม จี พี เอส ได้เลยครับ ร้านมีไซเช่ารถจักรเมืองท่าแขกครับพี่น้องหรือว่าโทรมาตามนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะค้นหาในเพจ Facebook มีไซเช่ารถจักรภาษาอังกฤษครับพี่น้องหมวกกันน็อกยังใหม่เลยครับพี่น้องนี่ครับ ยังใหม่เอี่ยมเลยครับอันนี้คือให้สองคนเนาะต่อคันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เว็บร้อยที่ผมจะเช่าครับเที่ยวที่เมืองท่าแขกครับอ่าพี่แต้วครับช่วงนี้ที่ท่าแขกนี่บนไหนแบบ ที่เที่ยวแบบเด็ดๆขายคอนสินะ
โอ้ท่าบันทอกเดี๋ยวนี้ฮะ
คือคน ท่าบ้านทอกเนาะ
กำลังฮิตขนาดเลยมันเป็นที่บริลาวแม่
ครับท่าบ้านทอกท่าฝรั่งเนาะ แล้วก็ที่ทำเส้นเลือดจะเป็นตาไข่อยู่หน้าผาเนาะ
ตะข่าย หน้าผา
ครับพี่น้องสามบอลนี่ครับพี่น้อง one day trip ได้เลยครับพี่น้องมาเช่ารถเลยครับไปรอเที่ยวตาม ตามที่ผมว่าเมื่อกี้เลยครับพี่น้องครับท่าบ้านทอกท่าฝรั่งถ้ำเสียงเลียบพี่น้องครับสิบสี่ สิบห้ากิโลเมตรไปเที่ยวไปกลับได้ครับนครพนมแล้วก็ท่าแขกครับพี่น้องเดี๋ยวเขาเดินทางไปเที่ยวกันครับนะครับขอบคุณครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สบายดี
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรา ได้เวลาไปเที่ยวแล้วครับนี่จะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองท่าแขกครับจะเป็นตึกโคโลเนียลครับพี่น้องบรรยากาศนี่ตึกสวยงามมากพี่น้อง ตึกสมัยเก่าครับ สวยงามหลายครับ ก็เดินทางไปเที่ยวตามบ่อนท่องเที่ยวต่างๆนี่ครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมครับ ครับปั๊มน้ำมันครับทางซ้ายมือครับ เติมน้ำมันก่อนออกเดินทางครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่เมืองท่าแขกนี่ หนึ่งลิตรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันกีบต่อลิตรครับพี่น้องครับอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทพี่น้องต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเติมแล้วก็ไปเที่ยวทาง เมืองผาไซครับพี่น้องเติมจากสามพันกีบพี่น้องก่อนเดินทางกันนะ ที่ประมาณห้าสิบบาทครับ การลอกกันครับ ห้าสิบบาทครับน้ำมันได้ประมาณเกือบเต็มถังครับพี่น้อง เช่ารถแล้วก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเบื้องต้นนี้ผมเติม สองหมื่นห้าพัน กีบเงินไทยอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทปั๊มน้ำมันอยู่แถววงเวียนลักสองเมืองท่าแขกครับก่อนออกเดินทางเลาะเที่ยวตามที่เที่ยวทางธรรมชาติเดี๋ยวพาขับรถชมวิวบรรยากาศถนนในตัวเมืองท่าแขกให้ เอฟ ซี ได้รับชมบรรยากาศล่าสุดในช่วงปลายเดือนมีนาคมสองห้าหกหกครับพี่น้องครับบรรยากาศวิวถนนสี่เลนกลางตัวเมืองท่าแขกครับ